เดี๋ยวเรามาชมเหรียญในหลวงรเก้า ปีสามเก้าเหรียญห้าสิบสตางค์ครับพระเศียรตรงครับ พระเศียรตรงครับผม พิจารณาเลยครับพี่บ่าว นี่เศียรตรงนะครับ ไม่ค่อยชัดพี่บ่าวเอ้ย พระเศียรตรงครับปีสามเก้า พิจารณาและพิจารณาครับ อืมไม่ชัดเลยกล้อง เลยถ้วยจริงกล้องนี่ พระเศียรตรงครับผม ปีซูมดูทีปีไหนปีไหนพี่บ่าว ปีสองห้าสามเก้าย่า มันแหละ พิจารณากันครับ
น้องไปไล่กันบ้าน น้องจะกินไก่ แม่น้องจะกินหมู
นั่นแหละครับ
จะกินหมู
ดูปีสิเนาะ
โอ้ยดีอ่ะ
สอง
ดีดี
อืมปีสามเก้าครับ
โอ้ยดี
ห้าสิบสตางค์ห้าสิบสตางค์ เหรียญกาญจนานะครับห้าสิบปีเนาะ โอ้ย ซูมไม่ชัดซูมไม่ชัดพี่เบา โชว์เล็บหน่อยโชว์เล็บหน่อยเล็บเกิดใหม่
อะไร
ไม่ค่อยชัดครับไม่ค่อยชัดพี่เบาเอ้ย
อะไร
ดูอีกเหรียญดูอีกเหรียญครับ
บ้าน
นี่ก็ปีเดียวกันครับ เศียรตรงเหมือนกันครับ แต่ด้านหลัง เคลอะฮิต
เดินมาเยอะ
ไม่ชัดไม่ชัด ปีสามเก้าครับผม ให้ชมกันไปเนาะ ชัดหรือเปล่าไม่รู้พี่เบ้าเห็นกันชัดไหม จัดกันหน่อยดูกันไปครับ พระเศียรตรงครับผมกาญจนาภิเษกห้าสิบปี นี่เรามาชมเหรียญนี้ดีกว่าก่อน เหรียญนี้ทองแดงเนาะ น่าจะทองแดงเนาะคุณบ้าไหม เหรียญรวงข้าว ศูนย์เหลี่ยมสองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม ทองแดงเนาะตรงขอบแดงๆเนาะเหมือนทองแดง <coughs> โอเคเนาะ นี่ ห้าสิบสตางค์ครับ เศียรตรงครับผม ก็ยังไม่ได้ดูนี่ไหมเนาะเห็นเห็น อยู่ในกระปุก <laughs> ก็เลยเอามาให้ชม กันทักคิด พอเป็นกระสายเนาะสำหรับผู้ที่ชอบสะสมครับ อนาคต หายากครับ อนาคตในภายภาคหน้า ต้องอนุรักษ์และสะสมกันมั่งครับผม ตอนนี้เหรียญ ปีสามเก้าเหมือนกันครับสองเหรียญนี้ พระเศียรตรงเหมือนกันครับ แต่จะดำนิด เพราะไม่ได้ล้าง
น้องโฟกกับพี่แอน
อยู่ในกระปุกอยู่ในกระปุกกระแป้ง
น้องโฟกและแอน
โอเคครับผม เดี๋ยวค่อย
ตอนนี้ เราเลือกมา
ว่ากันใหม่ เนาะ
อยากรู้
เหรียญ บินเหรอเหรียญ
ตัวนี้บินไอ้ตัวนี้บิน เฮ้ยน้องทีม น้องทีมเป็นทีวีแมน น้องทีมเป็นทีวีแมนน้องทีมเป็นทีวีแมนก็
ศูนย์ สู่สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยมยี่ห้าตังเนาะ ปีสองศูนย์
มีแตงโมด้วยเออเออเออ
มันปะ ปีสองศูนย์ไหม ดูกันสองกล้องดูกันอ๋อสอง <laughs> บอกสองศูนย์สองเหลี่ยมศูนย์เหลี่ยม <laughs> ยังถามมาปีใดแล้วนะ <laughs> เอาโอเคครับแค่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขำๆพอแล้ว <laughs> โอเคครับ พิจารณาและพิจารณา เหรียญ ในอนาคตบูมครับ หาไม่มีแล้วครับแพงครับในอนาคต <laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้สวัสดีครับ